อย่างที่ทุกท่านทราบนะครับ เทคโนโลยีในปัจจุบันนี้เปลี่ยนแปลงไปเร็วมาก เราปฏิเสธไม่ได้เลยว่าเราอยู่ในโลกของ digital world อย่างแท้จริงนะครับ รูปแบบการดำเนินธุรกิจ รูปแบบการผลิตรวมถึงเรื่องของการทำต่างๆเนี่ยก็จะเกี่ยวข้องกับด้านนี้อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะฉะนั้นเทคโนโลยีในเรื่องของการดูแลรักษานะครับ maintenance ต่างๆเนี่ยจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้อง catch up กับการเปลี่ยนแปลงทางธุรกิจ การเปลี่ยนแปลงทางอุตสาหกรรมรวมถึงการเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยีต่างๆด้วยนะครับ มีความจำเป็นอย่างยิ่งที่ทุกท่านจะต้อง ปรับ efficiency นะครับในการร่วมกันทำต่างๆ รวมถึงนำเอาเทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ยเข้ามาใช้ในองค์กร เพื่อให้องค์กรสามารถจะเดินหน้าเข้ากับการเปลี่ยนแปลงได้อย่างท่วงทันกับเศรษฐกิจที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วครับ ทางวิศวะจุฬานะครับก็ร่วมกับ 15 หน่วยงาน ร่วมกันจัดประชุมงาน SISTAM 2025 ในธีมของ 3S Smart Safe แล้วก็ Sustain Technology for Toward Tomorrow นะครับ อันนี้ก็จะเป็นธีมในการจัดงานด้านต่างๆนะเช่นเรื่องของ IoT นะครับเรื่องของ 5G 5.5G เทคโนโลยีในเรื่องของ Immersive System นะครับ เรื่องของระบบอัตโนมัติ รวมถึง Cloud System อะไรต่างๆนะครับ ไม่ควรพลาดนะครับ 25-26 กันยายน 2568 นี้ที่ไบเทคบางนา งาน SISTAM 2025 และพบกันนะครับ